ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้วันตรุษจีนนะคะ ปี หกสิบเจ็ด ค่ะทำกันเองเล็กๆนะคะ น้องโปรดเก่งมากเลยหนูมีหน้าที่ ค่ะ
ต้มสาม
ก็ช่วยกันทำแบบเล็กๆอะค่ะ ปีนี้เด็กๆเรามีหน้าที่กันทุกคนเลยค่ะ พี่เอกใช้ผ้าโอเค ขนมนะคะ ตรุษจีนนะคะ น้ำวันตรุษจีน แล้วก็
ปักดินแล้วเปียก
เราปีนี้ลุงเปียกมาช่วยเราทุกปีนะคะ บางปีเราก็ไม่ได้ไหว้ แต่ลุงเปียกก็มาช่วยค่ะ อย่างน้อยก็เป็นการแวะเวียนมาเยี่ยมกันปีนี้เราเหลืออยู่คนเดียวแล้วค่ะ
หูไม่ค่อยดี
อ๋อ ก็ตามวัยนะคะ
ปักรักษาประตู
รักษาประตู
บ้าน
วังบ้านแห่ง
กำลังบันได
ผู้ประทำบันได
ผ้า
ผ้า
กายวาจา
ทางกายวาจาใจ ก็ขอ
ฮะ
ขออโหสิกรรม
เมื่อท่านได้รับ
เมื่อท่านได้รับแล้ว
ท่าน
ขอให้ขอให้ท่าน
อำนวย
อำนวยอวยภัย ให้ลูกพบแต่ความสุข ความเจริญ สาธุ
ท่านประธานกำลัง ผูกริบบิ้นนะคะวันนี้สีน้ำดีนะคะ มีการไหลเข้า ดีมาก เขาเปิดให้แม่เต็มที่แล้ว อืม
วางที่นาน้ำทางออก
หยิบตะแกรงไปด้วย แล้วบางที
นี่นะคะวังป่าค่ะ
มาทางด้านไหน
ป้าในกล้อง
อ้าววังย่าเราก็ว่าอย่างนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เป็นนิมิตหมายที่ดี ประธานค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ น้ำตกลงมา ที่นี่วังอานะคะ วันตรุษจีนค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาน้ำเข้านะคะ
มายางเนี่ย เราแล้วก็
ไปก่อนได้
เรานะ
อ๋อของรถเองค่ะ
นึกว่าลอยน้ำมา สบายดีเลยนะ
ก็อยู่ท้ายที่สิบไร่นะคะ มาไหว้ตรุษจีนค่ะ มาชมวังกัน วันนี้น้ำข้างนอกสวยมาก เขียวและเคลียร์นะคะ
ใช้ใช้แผ่นสำเร็จแบบบางปีกระเบื้องไปบังตรงนี้
ก็ที่ดินเนี่ยบอกตรงเนี้ย
มาจุดตรงนี้ถึงจะติดแล้วก็มาเดินไปตรงนั้นก็ดับอีกอะ
ฝากไว้ตรงเนี้ยฝากไว้ตรงนี้
อืม ปิดแล้วก็ไว้นั่นแหละเมื่อกี้ประตูวางป่าก็ปิด
ไม่เดี๋ยวมันก็ไม่แน่ใจละ เออปิดไปก่อนก็ได้ ทำไมอ่ะ เปิดเบาๆแค่นี้ทำไมหน้าที่มัน
เฮ้ยไม่ต้องเปิดออก
ดินเน่าดินเน่า
เปิดออกวันนึงอะ
เออ
เปิดออกมาหมุนแผล
นี่คะ สองหนุ่มเฟี้ยวฟ้าวค่ะ <laughs> มาปลายที่แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับ หืม